มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการ Key to Success แล้วครับ ดังนั้นเคล็ดลับเหล่านี้นะครับ ท่านสามารถที่จะถ่ายทอดให้ทีมงานได้ เพื่อให้ทีมงานของท่านประสบความสำเร็จไปด้วย รับชมกันต่อเลยครับ
นี่ก็เป็นสิ่งที่จะฝากไว้มันสามารถเปลี่ยนชีวิตของเราได้จริงๆคราวนี้ลองมาฝึกนิดนึงพอผมพูดถึงเรื่องของตรงนี้ปั๊บกระดาษยังอยู่ไหมฮะ อยู่นะฮะลองทำแบบฝึกหัดเล่นๆสักนิดหนึ่งวันนี้เนี่ยผมมีจุดให้ท่านอยู่9จุด นะฮะมีจุดให้9จุดนะครับลองขีดเส้นโดยที่ไม่ยกปากกาได้ไหมฮะ เอา4เส้นนะฮะขีดแค่4เส้นพอนะขีด4เส้นนะฮะ4เส้นห้ามยกปากกานะฮะห้ามยกปากกานะครับให้มีเส้นตรง4เส้นโดยนะฮะไม่ผ่านจุดเดิมแบบซ้ำๆด้วย ลองดูลองดูลองดูได้ไหมฮะ ได้ไหมฮะ ลองดูฮะ โอ้โหวันนี้ฝึกเรื่องความคิดอย่างเดียวเลย ให้เวลา10วิครับ10 9 8 7 6 5 4 3มีใครได้แล้วยกมือนะครับเดี๋ยวรับรางวัลกับพี่เล็กนะฮะ3 2 1หมดเวลา ตกใจแล้ว ตกใจโอ้ขอโทษนะแล้วคนท้องด้วย พี่เล็กนี่เตรียมลุกเลยนะ ต้องเสียรางวัลนะฮะได้ไหมได้ไหมฮะ ได้ไหม ไม่ทราบเหรอเฉลยลองได้ไหมฮะพี่ขีดเส้นไหนก่อนดีฮะ ขีดเส้นนี้ก่อนนะ
คนที่ได้นี่เคยเล่นมาก่อน
ขีดตรงกลางก่อนไม่เคย
ไม่เคยไม่เคยใช่ไหม
ลองดู ขีดเส้นนี้ก่อนหนึ่งเส้นไม่ยกปากกาขีดไหนต่อ เส้นนี้ ขีดเส้นนี้แล้วขีดไหนต่อ ทะแยง สี่เส้นไหม
อืม
ได้ไหมฮะ ได้เขาบอกวิธีการคิดวันนี้เนี่ยเราสามารถคิดอะไรที่มันนอกกรอบได้บางทีเรามองแล้วเราอาจจะคิดว่าเฮ้ยเราต้องขีดอยู่ในจุด9จุดหรือเปล่าถูกไหมนะครับวันนี้ถ้าเราลองคิดนอกกรอบนะไม่คิดแบบเดิมๆนะอะไรมันก็ประสบความสำเร็จมันขึ้นอยู่กับวิธีการคิดเท่านั้นเองง่ายนิดเดียวเห็นไหมฮะ1 2 3 4เห็นไหมครับไม่ได้ลากจุดเดิมด้วยนะครับ อันนี้ก็ผ่านไปเอาละ ลองมาดูนะฮะคราวนี้มาดูเรื่องของภาวะผู้นำต่อนะครับภาวะผู้นำต่อวันนี้พูดไม่นาน ภาวะผู้นำเนี่ยผมเคยพูดไปแล้วครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยจะแตะๆให้ฟังว่าจริงๆเนี่ยผู้นำเนี่ยมันมาจากคำว่า leader นะครับคำว่า leader นะรากศัพท์มาจากภาษากรีกถ้าใครจำได้นะคำว่า lead แปลว่าถนน แปลว่าถนนนะฮะผู้นำจริงคือถนนนั่นแหละนะครับผู้นำที่ดีก็ต้องเป็นถนนที่บางคนบอกว่าถนนนั้นจะโรยด้วยกลีบกุหลาบหรือเปล่าจริงๆอาจจะไม่ใช่ก็ได้เพราะบางทีเขาบอกชีวิตมัน on the rock rock มันแปลว่าหินนะฮะชีวิตบางคนมันเจอกรวดเจอหินเยอะ นะครับมันก็ทำให้พลังชีวิตมันหายไปเยอะเหมือนกันแต่คราวนี้ถ้าเป็นผู้นำที่ดีเนี่ยนะครับผู้นำที่ดีไม่ได้หมายความว่ามีโอกาสได้มีผู้ตามที่เยอะแต่ผู้นำที่ดีต้องบอกว่าเรามีโอกาสที่ให้คนอื่นเนี่ยทำให้คนอื่นยอมรับเรา นะครับทำให้คนอื่นยอมรับเรานะครับคราวนี้หน้าที่ผู้นำเขาต้องทำอะไรกันบ้างหนึ่งเราเคยช่วยเหลือทีมงานไหม นะครับอย่างที่สองครับเราเวลาเราทำอะไรก็แล้วแต่เราวางแผนหรือเปล่านะครับเราวางแผนหรือเปล่านะเรามีการกำหนดนโยบายไหมนะครับหรือเป้าหมายในการทำงานหรือเปล่านะครับวันนี้เราเป็นผู้นำในแขนงงานที่เราชำนาญไหม บางคนเป็นผู้นำนั่นนะครับหรือเป็น upline เนี่ยเราเก่งเรื่องผลิตภัณฑ์นะแต่เราไม่เก่งเรื่องแผนการตลาดเราลองดูซิว่าในทีมงานของเราใครที่เก่งเรื่องแผนการตลาดนะครับให้เขามาช่วยนะครับหรือถ้าเราเก่งเรื่องแผนการตลาดแต่เราไม่เก่งเรื่องผลิตภัณฑ์ลองดูซิในทีมงานของเราเนี่ยใครที่เก่งเรื่องผลิตภัณฑ์ให้เขามาช่วยผลิตภัณฑ์ก็อาจจะแบ่งออกไปอีกนะบางคนเก่งเฉพาะเครื่องสำอางอย่างเดียวบางคนเก่งเฉพาะอาหารเสริมอย่างเดียวบางคนเก่งเฉพาะสินค้าอุปโภคบริโภคอย่างเดียวถูกไหมนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยผมเข้าใจว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่ได้เก่งทุกๆอย่างถูกไหมครับแต่เราลองดูซิว่าทีมงานของเราที่มันจะเป็นทีมเวิร์กเนี่ยใครที่เขาเก่งเรื่องอะไรเราให้เขามาช่วยนะครับคนที่เป็นทีมงานของเรานะครับวันนี้ครับเราเป็นผู้นำนะครับเราเป็นตัวแทนของกลุ่มในการติดต่อนะฮะหรือในการประสานงานด้วยหรือเปล่านะครับบางครั้งในการขยายงานเราอาจจะดูกลุ่มผู้มุ่งหวังที่ไม่ใช่เป็นคนแค่กลุ่มเล็กๆกลุ่มเดียวก็ได้นะครับอาจจะมีหลายๆกลุ่มนะครับเช่นคนในหมู่บ้านคนในอำเภอคนในตำบลนะครับหลายๆอาชีพนะฮะได้หมดหรือวันนี้เนี่ยเราเป็นคนควบคุมความสัมพันธ์ของคนในทีมงานหรือเปล่าหรือเป็นคนที่สร้างความแตกแยกให้กับทีมงานของตัวเองเป็นนิจนะครับอันนี้ก็ต้องพิจารณาตัวเองด้วยว่าหน้าที่ของเราเนี่ยเป็นหน้าที่ของผู้นำจริงๆไหมนะครับผู้นำบางคนเนี่ยนะฮะก็ดูแลทีมงานเป็นอย่างดีแต่สร้างความร้าวฉานเนี่ยคืองานของฉัน นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องดูว่าอะไรบ้างที่เราทำแล้วมันดีหรือไม่ดีนะครับคราวนี้หน้าที่ของผู้นำมาดูต่อครับว่าวันนี้เนี่ยเราให้คุณให้โทษกับคนที่อยู่ใต้บังคับบัญชาเราหรือเปล่านะครับเราใช้พระเดชอย่างเดียวหรือเปล่านะครับหรือเราใช้พระคุณหรือเปล่านะครับวันนี้เราเคยไกล่เกลี่ยข้อพิพาทหรือเวลาที่ทีมงานเขาทะเลาะกันไหมนะครับหรือวันนี้ครับเราเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของตัวแทนของทีมงานของเราหรือเปล่าเรามีชื่อบางทีมเนี่ยเขามีชื่อทีมเนาะนะฮะแล้วเขาก็เป็นสัญลักษณ์ของทีมงานของเขาหรือเปล่านะครับหรือวันนี้เนี่ยเราทำกิฟฟรีนแต่เรายังอายหรือยังไม่กล้าที่จะบอกคนอื่นหรือเปล่าว่าฉันเนี่ยเป็นเจ้าของธุรกิจกิฟฟรีนหรือเปล่าผมเคยเจอนะครับในเคสที่ต่างจังหวัดที่ผมไปเจอเนี่ยบางคนเนี่ยนะฮะออกจากบ้านมาใส่รองเท้าแตะกางเกงขาสั้น นะครับไม่กล้าใส่เสื้อกิฟฟรีนออกจากบ้านเหตุผลเพราะเขาบอกว่าเขาอายคนข้างบ้าน นะฮะผมไม่รู้ว่า มีคนที่นี่เป็นแบบนั้นด้วยหรือเปล่าวันนี้ถ้าเรายังไม่เชื่อใจในเจ้าของในธุรกิจที่เราเองเป็นเจ้าของเนี่ยนะครับเราเองจะไม่สามารถเป็นเจ้าของธุรกิจที่ทำธุรกิจนั้นประสบความสำเร็จได้เลยนะครับเช่นวันนี้เราใช้เจลอาบน้ำแต่เราไม่เชื่อว่าเจลอาบน้ำมันจะอาบน้ำให้เราสะอาดได้จริงๆถามว่าเราก็จะไม่สามารถใช้เจลนั้นได้จนหมดขวด ถูกไหมครับนะฮะ เช่นเดียวกันคราวนี้ลองไปดูต่อครับว่าวันนี้เนี่ยเราทำตัวเป็นแบบอย่างที่ดีหรือเปล่ากับทีมงานเช่นนัดแล้วเรามาตรงเวลาไหมนะครับหรือวันนี้ครับเรารับผิดชอบในการตัดสินใจของตัวเองหรือเปล่าหรือเวลาเกิดอะไรที่เป็นปัญหาผิดพลาดขึ้นมาปั๊บเราโยนให้คนอื่นตลอด นะครับคนนั้นน่ะพอคนนั้นมันตัดสินใจจริงๆพี่บอกมาแล้วนะจริงๆแล้วเราเองเป็นคนตัดสินใจเราเคยเป็นแบบนั้นหรือเปล่านะครับหรือวันนี้ครับเรากำหนดอุดมการณ์หรือเป้าหมายของกลุ่มเราไว้ไหมนะครับลองดูต่อครับหรือวางตัวเป็นใหญ่ไหมนะครับเวลาทำผิดเคยรับผิดหรือเปล่านะฮะหรือรับแต่ความชอบอย่างเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหลวงวิจิตรวาทการบอกว่าการที่เราจะคิดอย่างเป็นระบบมันคิดง่ายๆครับลองดูนะฮะเขาบอกคิดก่อนจึงค่อยทำจงจำไว้ คิดก่อนทำนะครับทำอะไรต้องคิดทั้งหน้าหลังอย่าปล่อยตัวให้ทำตามลำพังต้องเอาใจเหนี่ยวรั้งเสมอไป ก่อนจะทำสิ่งใดใจต้องคิด ถูกหรือผิดทำอย่างนี้ดีหรือไม่ถ้าหากเห็นว่าไม่ดีมีโทษภัยจงหาทางทำใหม่ทำให้ดีนะครับเพราะฉะนั้นเวลาจะทำอะไรก็ตามหลวงวิจิตรวาทการบอกว่าให้คิดก่อนแล้วค่อยทำเช่นเดียวกันครับวันนี้เนี่ยสิ่งที่จะสร้างรายได้ให้กับเรามากที่สุดคือคำพูดและการกระทำของเรา วันนี้ถ้าเราพูดโดยที่เราไม่ได้คิดก่อนนะครับเราจะไม่สามารถมีเงินกลับคืนมาจากวาทะที่เราพูดเลยนะครับเขาบอกลิ้นคนมักตัดคอคนนะครับ คารมเนี่ยมันบาดเจ็บลึกล้ำมากกว่าบาดแผลที่เกิดจากศาสตราวุธเคยเป็นไหมเพื่อนด่าเราเนี่ยนะฮะเราเนี่ยเจ็บมากกว่าเวลาที่มันทำมีดมากรีดเราด้วยซ้ำแผลที่เกิดขึ้นเขาบอก7วันก็หาย3วันก็แห้งนะฮะแต่บางทีเวลาที่คนถูกด่าคนจีนบอกเลยว่า10ปีกูล้างแค้นก็ไม่สาย ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับบางครั้งเนี่ยการที่ถูกดูถูกหรือการที่เราว่าคนอื่นเพราะฉะนั้นเวลาจะพูดอะไรก็ตามต้องคิดก่อนเสมอ นะฮะต้องคิดก่อนเสมอ การที่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีครับลองดูนะครับ อันนี้คือสนใจในตัวคนอื่นไหมหรือฉันสนใจแต่ตัวเองอย่างเดียวหรือเรายิ้มแย้มแจ่มใสอยู่เสมอหรือเปล่านะครับหรือวันนี้เราจำชื่อคนอื่นๆได้ไหมเวลาไปเจอผู้มุ่งหวังใหม่ๆเราเคยเรียกชื่อเขาหรือเปล่านะครับหรือพี่เสื้อเขียวอ่ะ พี่เสื้อขาวนะฮะเราเรียกแบบนั้นหรือเปล่านะฮะหรือ พี่ผมหยิกๆอ่ะนะฮะเราเป็นแบบนั้นไหมนะครับนะฮะเดลคาร์เนกี้บอกว่าเสียงที่ไพเราะที่สุดคือเสียงการเรียกชื่อของคนอื่นนะครับคนที่เราจะคุยด้วยแล้วเราเรียกชื่อเขาเนี่ยนะมันเป็นเสียงที่ไพเราะที่สุดมันเป็นสำเนียงที่เพราะที่สุดนะครับต่อไปครับวันนี้เราเป็นผู้ฟังที่ดีหรือเปล่าเวลาลงภาคสนามเราเป็นคนพูดอย่างเดียวไหมหรือเราต้องเป็นนักฟังที่ดีด้วยยอดจะมาก็ต่อเมื่อเราฟังแบบ360องศาคือฟังแล้ววิเคราะห์ให้ได้ด้วยนะครับว่าคนที่เขาพูดเขาต้องการอะไรจงพูดในสิ่งที่คนอื่นอยากฟังนั่นแปลว่าเราต้องฟังก่อนที่เราจะพูดต่อนะครับหรือต่อไปครับเราพูดในสิ่งที่คนอื่นสนใจไหมและเราเคยยกย่องคนอื่นคนที่เราคุยด้วยหรือเปล่าหรือติตลอดตายแล้วน้องหน้าค้ำเนาะพี่แนะนำเลยนะน้องต้องใช้เนี่ยตัวนี้เลยทาฟ้านะฮะหรือเราชมเขาอุ้ยจริงน้องหน้าตาดีนะ แต่พี่ว่านะไอ้รอยดำตรงเนี้ยถ้ามันหายไปเนี่ยมันจะดูใสขึ้น เราเคยชมเขาแบบนี้ไหมฮะหรือบางคนเวลาชมแล้วชมเวอร์เกินไปหรือเปล่าตายแล้วสวยดีนะฮะเราเป็นแบบนี้หรือเปล่านะฮะก็ต้องดูนะว่าเอ๊ะจริงๆวันนี้เนี่ยเวลาที่เราชมคนอื่นหรือยอคนอื่นเนี่ยคนอื่นเขารู้นะครับว่ายอแบบว่าสตรอเบอรี่ปั่นหรือเปล่านะฮะ หรือยอด้วยความจริงใจนะฮะหรือยอจากใจหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องดูด้วยนะครับ เอาละมนุษยสัมพันธ์คืออะไรผมเอาของพุทธทาสภิกขุมาเล่าให้ฟังนะครับท่านบอกอย่างนี้ครับว่าเมตตากรุณาปรารถนาดีจิตวิถียอมรับเขาต่างเราได้คนเรานี้มีคุณค่าถ้าดูไปตัวตนไซนะครับ อย่า กล้ำล่ำหัวคนรู้จักพูดรู้จักฟังทั้งสองอย่างให้นำทางสู่สัมพันธ์อันเป็นผลรู้ช่วยเหลือเกื้อกูลไว้ ไม่อับจนนะฮะไม่หายนะเกิดเป็นคนสัมพันธ์ดีไม่มีพัง การที่เราสามารถสร้างสัมพันธภาพกับคนอื่นได้เป็นอย่างดีนะครับจะทำให้นะครับชีวิตของเราเนี่ยมันดีไปด้วยนะครับถ้าสิ่งนั้นทำแบบมีคุณค่าเพราะฉะนั้นเรื่องของการสื่อสารเป็นสิ่งสำคัญนะครับคนส่งสารคือตัวเราข่าวสารหรือช่องทางเนี่ยคือสิ่งที่เราจะส่งให้เขาตัวเราเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับนอกจากนั้นครับการทำงานเป็นทีมนะคน2คนทำงานด้วยกันถือเป็นทีมแล้วนะครับคนที่3คนที่4ก็ถือทำงานเป็นทีมเช่นเดียวกันการทำงานเป็นทีมเป็นบันไดง่ายๆครับคล้ายๆ stair step ลองดูนะฮะอย่างแรกครับเราวิเคราะห์งานเป็นไหมกำหนดเป้าหมายด้วยกันกับทีมงานหรือเปล่าวางแผนการทำงานไหมนะครับกำหนดกิจกรรมที่ทำไหมแบ่งงานให้กับคนในองค์กรหรือสมาชิกทำไหมเช่นจัดประชุมไม่มีใครเก่งคนเดียว คนที่เก่งที่สุดในโลกไม่ได้เก่งคนเดียวนะแต่คนที่เก่งที่สุดในโลกคือคนที่สามารถทำให้คนอื่นเก่งได้มากเหมือนตัวเองทำให้คนอื่นเก่งได้มากกว่าตัวเองนั่นคือคนที่เก่งที่สุดนะครับหรือเราทำจริงตามที่เราวางแผนไว้ไหมติดตามผลงานที่ทำหรือเปล่าและมีการประเมินผลในขั้นสุดท้ายด้วยไหมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าทำแบบนั้นประสบความสำเร็จแน่นอนนะครับเอาละท้ายที่สุดครับก่อนที่จะจากกันไปครับคนเราจะเซ็งอยู่5อย่างในชีวิตนะกลับไปลองดูว่าเรามี5อย่างนี้ไหมนะครับถ้ามีเนี่ยเคลียร์มันซะนะฮะเซ็งแรกเซ็งงานที่ทำเคยเป็นไหมฮะ นะฮะทำไมต้องตื่น6 โมงวะนะฮะทำไมต้องรูดบัตร8 โมงครึ่งวะนะฮะเคยเป็นไหมฮะเวลาจะเลิกงานปั๊บทำตัวเป็นเป็ดก่อนนะฮะ4 โมงเลิกงาน5 โมง4 โมงครึ่งแล้วนะฮะทำเป็นเป็ดละกลับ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 จะกลับอย่างเดียวนะฮะอย่างที่2ครับเราเซ็งสภาพแวดล้อมหรือเปล่าเซ็งคนแถวบ้านหรือเปล่าเซ็งเพื่อนร่วมงานไหมนะครับหรือวันนี้เราเซ็งเพื่อนหรือเปล่าเซ็งเจ้านายหรือเปล่าเซ็ง upline หรือเปล่านะครับหรือเซ็งเพราะว่าตังค์ไม่พอใช้ไหมนะฮะหรือสุดท้ายเห็นอะไรก็เซ็งไปหมด นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะ5เซ็งนะฮะลองดูซิว่าเรามีกี่เซ็งนะฮะเรามีกี่เซ็งเอาละสุดท้ายนี้ครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับครั้งหน้าครับเดี๋ยวค่อยมาดูว่าเราจะมาคุยเรื่องอะไรสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ
มาก็
วันนี้ท่านคงได้รับเคล็ดลับมากมายกับรายการ Key to Success ครับที่จะสร้างความสำเร็จให้กับธุรกิจของท่าน อย่าลืมนะครับนำเทคนิคเหล่านี้ถ่ายทอดให้ทีมงานของท่าน เพื่อให้ทีมงานของท่านประสบความสำเร็จ เมื่อทีมงานของท่านประสบความสำเร็จครับตัวของท่านเองก็จะประสบความสำเร็จไปด้วยกับธุรกิจกิฟฟารีนครับความยิ่งใหญ่สามารถสร้างได้เริ่มจากตัวท่านครับหากท่านติดตามชมไม่ทันนะครับก็สามารถที่จะเข้าไปที่ Facebook ของเราได้ www.facebook.com/giffarinechannel ครับหรือเข้าไปโหลดคลิปย้อนหลังได้ที่ www.giffarinechannel.com ครับหรืออยากจะเขียนแนะนำรายการนะครับสามารถเขียนอีเมลมาหาผมได้ครับที่ keytosuccess@giffarinechannel.com ครับดังนั้นความสำเร็จเหล่านี้นะครับรายการ Key to Success จะไปค้นหามาให้ท่าน เพื่อให้ท่านสามารถประสบความสำเร็จได้ในธุรกิจกิฟฟรีนวันนี้คงต้องลาไปก่อนแล้วครับขอให้ท่านประสบความสำเร็จในธุรกิจกิฟฟรีนครับสวัสดีครับ